อื้อหือชิลลี่ หล่อเท่มากเลยโอ้โหมีไฟไม่ บีบแต่หาเหรอ <laughs> เด้อเด้อ มีไฟด้วยครับ มีวินครบครับนี่จะไป night shot ที่ไหนเนี่ย อืม อ้าวแย่งซีนไปแล้ว รถใครวะ รถใครไม่รู้แย่งซีนเมื่อกี้
ยังมา
อ๋อไปเที่ยวไหนเนี่ยโอ้แอร์เย็นเพลงเพราะ
เพิ่มเสียงให้ฟัง
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะ เบาเลย <laughs> อ่ะ
อะไร ไม่ทำงานแล้ววันนี้เหนื่อยเหนื่อยทำรถมาเยอะแล้วเนี่ยทำ คนนู้นก็จะเอาสปริงคนนี้ก็จะเอาสปริงคนนี้ก็จะให้อะไรโอ้โหทำไม่ไหวแล้วเหนื่อย
ไปไหนเนี่ย
ไปซ่อมไดฟอร์ดอีกฟอร์ดไดพังอีกนะเนี่ย
เมื่อกี้บอกให้มีเรื่องตลก
เรื่องว่า
เมื่อกี้ถอดรองเท้าเข้าไปหยิบกล้องใช่ไหม มีหมามันขโมยรองเท้าไป อืม มันจะไม่ให้ออกจากบ้านมั้ง อืมแอร์เย็นเพลงเพราะไปเที่ยวไหนเนี่ยเดี๋ยว ได้ยินไหม
รปภ
คันนี้ เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ เหยียบไม่ได้เยอะเพราะอะไรนะ
ไอ้นี่ไง วันนี้ไปดูเรื่องยาง เขาคุยกันเรื่องยาง ยางมันจะมี เอ ที อาร์ ที เอ็ม ที แล้วก็พวก Extreme ยาง เอช ที ยาง เรเดียนพวกเนี้ยยางแบบยางวิ่งถนนน่ะ มันจะทำความเร็วมันจะมีค่าความเร็วของยางแต่ละรุ่นแต่ละรุ่น ยางพวกรถสปอร์ตก็จะวิ่งสองร้อยกว่า ยาง เอ ที ก็วิ่งได้ ร้อยแปดสิบอะไรเงี้ย อันนี้เป็นยาง เอ็ม ที ไงยาง mud terrain อ่ะ ยาง mud terrain จะจำกัดความเร็วอยู่ประมาณร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบแล้วแต่ยี่ห้อ ที่รถเราวิ่งไม่ได้ร้อยยี่สิบเพราะว่ามันใส่ยางมัดไง
เกี่ยวเหรอรถลูกค้าเห็นวิ่งได้ร้อยสี่นะ ยางเดียวกันเนี่ย
เครื่องไม่แรงไงพูดง่าย เดี๋ยวจะย้ายที่ใหม่เนี่ยเก้าสองห้ามีวะ
วิ่งไม่ดีโทษปีโทษคุยอันนี้วิ่งไม่ดีโทษยาง เปลี่ยนเครื่องกี่รอบแล้วเนี่ยเฮ้ยวิ่งได้ร้อยแปดแปดแล้วเมื่อกี้
โอ้ยร้อยแปดแปด
ร้อยแปดแปดกิโลเมตร
ไม่เดี๋ยวพ่อจะย้ายตัวนี้ไปไว้แถวๆนี้ไงตรงนี้จะไว้ไว้ทำกรอบไว้วางโทรศัพท์
อ้าวช่องนั้นวางไม่ได้เหรอ
มันเล็กไง ต้องอะไรมาแงะวะเนี่ย เฮ้ยไม่ต้องแงะครับหลุดเลย เออ ซื้อไปเรื่อยอ่ะ
มีรถที่ไหนเขาเอาวิทยุไปเจาะช่องอันนั้นนั่ง
เยอะแยะคนทำกันมาก่อนเราอีกเราเลียนแบบเขา
ปกติมันต้องอยู่ตรงนี้แบบ
มันก็เรื่องของเขาไง เราลงน้ำลึกไงคนเขาไม่กล้าลงอย่างเราหรอก
ลงไปทำอะไร
หาปลาดิ ปลาเดินหญ้าใช่ไหม ปลาเป็นรันปู่มันไม่มีไง เออพูดถึงไปไปซื้อสีโป๊ด้วยเนี่ย
ที่ไหน
รั่วเหม็นจะเป็นกระท่อประตูปิดสนิทไหมเนี่ย
ปิดใหม่เหรอ มันก็ดูสนิทแล้วนะ
อืม ประตูหลังใครเปิดอะไรบ้างไม่รู้ ตอนใส่ข้าวสารก็เปิดมา
ไม่ไม่ได้ซื้อ
โอ้กินเลย
ร้านเขาปิด
ชนวอยไว้นี่แล้วกัน นี่มันจะสับเกียร์ไวด้วย ถึงอ่ะ
ไก่อะ ไม่เคยขับซีรีส์กลับรถยังวะเนี่ย
นี่ร้านสติกเกอร์
เออเดี๋ยวมาคุยเรื่องสติกเกอร์เดี๋ยวทำสติกเกอร์แจกด้วย
เออมาคุยร้านนี้ที่แบบเปลี่ยนร้านเมื่อร้านนั้นเขาน่าจะไม่อยากทำงานกับเรา
แจก เราอย่าไปว่าเขา ช่างเถอะ ลูกค้าเข้าจะเยอะอยู่แล้ว
ไม่งานเขาเยอะเออ
อืมปล่อยปล่อยเขาไปเถอะปล่อยเขาไปเถอะ ในในทางของเรา
นี่นี่เข็มขัดเข็มขัด
ตรงนี้โอเคนะตรงนี้บอไม่บังนะ
สายนิ่ม
หัวบังดังเลยนี่เหมือน
เนี่ยเบลอะเบลใช่ไหมเบลเบลลื่นมากดูดิส่งเบล
นี่ ไม่ไม่ได้กางเกงหลวมนะใส่เข็มขัด
เฮ้ยดูดิ เบลลื่นไหมถ้าชนปุ๊บนี่ดูลื่นไหม ลื่นไหมดูมือดูมือ พอรถชนปุ๊บ แต่รถเราไม่ต้องชนหรอกแต่มาดู
ขับไปได้ได้ดีๆปกติ
เสร็จไม่ดีครับ
เสียงฟังเสียงนะ
น่ะดังแกรก
พวกกระปืนขึ้นมาสไลด์กันครับครับ
เครื่องมันแรงอ่ะทำไมอ่ะมาดิ โอ้ในกลับรถแคบกับพ่อเอกโดนในกลับแค่สองเลน ธรรมดาที่ไหน Wow.
พยายามเนอะ
พ่อกลับไปสามเลนนู่นนะถ้ามีสี่กับสี่แล้วคอยสปริงเขาต้องกลับอย่างนี้ค่ะ โอ้ยต้องต้องเกะกะให้ได้อ่ะมันไม่ได้เกี่ยวโต้นะเนี่ย
คอยสปริงทำมาตั้งแต่พวกแกยังไม่เกิดอะ สมัยก่อนทำวอลโว่นี่ขอโทษดังอันดับ โดนเขาไล่ออกจากกลุ่มอะ
เปิดลำโพงดังไง
ทำสปริงให้เขานิ่มจนแบบ เขากรี๊ดกร๊าดกันหมดอะ
ไม่ได้ทำลำโพงใช่ไหมตกลง
ทำอึ่งทำอ่างก็ทำไปเนี่ยย้ายที่ใหม่โอเคไหม
มองไม่เห็นเลยพวงมาลัยบังชัดๆอืม
เหรอ เฮ้ยจริงดิ
จริง มือบังอยู่เนี่ยมองมุมเนี้ยเห็นเลย
แล้วตรงนี้เห็นไหมตรงนี้เห็นไหม
ต้องมองมาอย่างเงี้ยเห็นหกสิบสาม
ย้ายใหม่
คลิปนี้ไม่มีอะไรนะนอกจากรีวิวการใช้ชีวิตอยู่บนจิลลี่ แค่ไม่กี่นาที
วิ่งทำไมครับ
คนใช้ชีวิตอยู่บนจิลลี่
มีหมอนเนี่ยเห็นไหมมีหมอนมีหมอนเกาะด้วยนะคะ
รถออกอีก
อันนี้เห็นไหมอย่างนี้เห็นไหม
บัง
ไม่คอมึงสั้นมากเอา เห็นไหมเนี่ย
บังจริงๆมันต้องติดสูงสูง ก็ติดตรงนั้นก็ดีอยู่แล้วแล้วย้ายทำไม เออ
จะวางของบนนี้เนี่ยจะวางของแบบนี้
แล้วอันนี้มีช่องไว้ทำอะไร
ช่องอันนี้มันไว้ใส่อย่างอื่น
แล้วมันไม่เคยใส่
เนี่ยมันใส่อย่างเงี้ยมันแบบไม่ได้มันต้องวางวางวางแบบนี้
ก็ซื้อมาเล็กเกินไง
ไม่คนที่เขาสูงเขามองเห็นลงมานี่ไงเขาจะยัง
เออก็มองไม่เห็น เข้าใจยัง แล้วก็ต้องต้องมาโดนมือเนี่ยโอ๊ย
อันนี้เห็นป่ะตรงนี้เห็นป่ะ
รถมันจอดอยู่ตั้งนาน
ตรงนี้เห็นไหม
เห็นนิดนึงแต่มาอยู่ตรงนี้นิดนึงก็ไม่ได้เหรอ
ตรงนี้เห็นไหม
เห็น
ตรงนี้เห็นไหม
เห็น
ตรงนี้
เห็น
ตรงนี้เห็นไหม
เห็น
ตรงนี้เห็นไหม
เห็น เนี่ยเอามือจับตรงนี้เห็นแล้ว
ตรงนี้เห็นไหม
ไม่เห็น
ตรงนี้เห็นไหม
เห็น เห็นรถข้างหน้าเนี่ยจะเห็นไหมถามอยู่นั่นน่ะ
ตรงนี้เห็นไหม
เห็นอยู่เอียงคอมาดู
ต้องสายตาสั้นให้ได้
ใครจะใส่น้ำไก่ มือบางเต็มเลย เอาใจมายังเนี่ย
ทำมาแล้ว แล้วคลิปทำฟอร์ดก็จะมาปะปะปนกับคลิปชิลลี่อีกเนี่ย
ไม่บนหรอกเฮ้ยย้อนสอนอะไรขนาดนั้นนะ
ก็ต้องไปถ่ายใดไง ถ่ายว่าเอาใดมาซ่อมด้วย
ไม่เป็นไรอยู่ด้วยกันได้ช่องเดียวกัน ไม่ได้รีบนะถึงความเร็วไม่ได้แบบเหยียบสุดแล้วได้ความเร็วเท่านี้นะอันนี้ไม่ได้รีบ ขับอยู่แถวบ้านจะรีบไปไหน
เด็กอยู่ปะเนี่ย
อยู่
อันนี้ที่วางแก้วเนี่ยมีแก้วให้วางไหม ดูที่วางแก้วนะ
นี่ก็วางแก้วได้
โอเคไหมได้ไหม เกะกะ นี่วางกระเป๋าเนี่ย ใช่ไหม วางนี่เอ๊ะ ปกติมันเล็กๆมันวางไม่ได้มันหล่นเห็นไหมล่ะ เนี่ยวางแว่นได้เลย วางกระเป๋า
ร้านอยู่แถวไหนนะนี่นี่ใช่ไหมตรงไฟแป๊ะๆนั่นใช่ไหม
โอ้โหแล้วจะมีคิวทำให้กูวะเนี่ย ดู belt นะดูปลด belt นะดูปลด belt กด กด ก็จะ
นี่
เฮ้ยกระจก
ตกใจ
เออ
ไม่ดูดเร็วจัด ดูดเร็วจัด
มันไปไวมาก
เนี่ยมันไม่ได้สั่นขึ้นมา นี่ให้ดู ปิด
โหเดินไกลนู่น
อ้าว
นู่น ลีลา ตรงน้ำมันพืช หู
ก็ไกลอยู่ดี
เข้าไปนี่เลย เลยดู
ไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันทำให้เราตอนนี้
ลงมาด้วยไหมเนี่ย
นี่ถึงต้องเดินมา
พ่อเดี๋ยวจะถอยก่อนดิ
เดินลงไปด้วยเหรอ
จะชี้ให้เหมือน
จะไป
เออจะเหยียบ
เออ
เข้าไปดิ
เออแต่ก็ทำไมทำไมไม่จอดตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวคนเขามาจอดติดกันพอดี
ไอเราก็นึกว่าจะให้เข้าไปในช่องรถ เป็นอย่างนี้แหละเวลาที่คนขับรถเงื้องานไม่ได้หมายถึงว่าจะขับไม่ดีขับไม่ได้อย่างเดียวนะเวลาคนโบกไงเข้าใจปะ เคยขับรถแบบมีคนโบกไหม มันก็จะงงหน่อยว่าจะให้ไปทางไหนกันแน่
ใช่ใช่เคยเป็นหลายครั้งแล้วเขาไม่ติด ตอนนี้เขาไม่รอดแล้ว
รีบไหม
ไม่รีบ
ไม่รีบ
แต่รถขยับไม่ได้เลย ไปจอดในบ้านเลย
เย็น ตอนเย็นเอาเนาะ
ได้ เย็นเย็น เย็นเย็นค่ำๆก็ได้
เนาะ โอ้โหเพิ่งเคยเห็นแล้วเนี่ย
ฮะ
เป็นอย่างนี้เหรอ
ทำไม
ถอดยากไหม
ยาก
ในรถอะนะ
ยากใช่ไหม
ผมเลอะทั้งตัวแม่งมุดก็ไปอยู่ใต้ท่อดีอ่ะ
คงจะออกมาได้
เพราะว่าดูจากทรงมันแล้วเนี่ยน่าจะยากเลยแหละ ผมไม่เคยเห็นเลยแต่ถาดน่าจะทั่วไปแหละดูแล้ว เดี๋ยวดูให้แล้ว
มันหมุนเร็วอยู่แต่ผมว่าตัวนี้มันยิงไม่สุด
มันอืดหรือมันอะไร ตอน
มันไม่อืดมันหมุนเร็ว แต่ว่ามัน
ไม่ไม่ตอนเนี้ยใจตอนที่ใส่อยู่บนรถมันเป็นยังไง
มันดังแป๊ก แป๊กแต่ว่ามันไม่วิ่งมันไม่วิ่ง
แป๊กแป๊กเหรอ
แต่มันไม่วิ่ง มันไม่วิ่งอ่ะมันไม่มันไม่จิ๊ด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 อ่ะ
อ่าโอเคได้ ที่ที่ที่ลองลองคอมนี่ตรงเนี้ย
ข้างนอกยังไม่จี้
อ๋ออย่าง
ในรถก็ยังไม่จี้ เพราะว่า ปกติพ่วงแล้วมันติด พ่วงติด มันเหมือนมันยิงไม่สุด
มันมันมันอืดไหมหรือว่ามันเงียบเลย
ตอนนี้เงียบแล้ว
เงียบเลย
ก่อนหน้านี้อืด
อ๋อ มันมีอาการอืดอยู่แล้วว่างั้นเถอะ
ใช่มันเคยเป็นที่เมืองกาญรอบนึงแล้ว ไปต่างจังหวัด จะตอนแรกจะซื้อไดเปลี่ยนจะซื้อไดเปลี่ยน สุดท้ายพังคาบ้านเลยต้องถอด
ยังดีทำอยู่แต่บ้านอยู่บ้าน อ๋อโอเค
เรียบร้อยอ่ะ
ร้อยแล้ว
เห็นไหม
ตามหมดแหละตรงเนี้ย
เพราะผมจิ้มตรงจิ้มตรงตรงนั้นนี่แล้วมันผมกลัวชิ้นกุญแจมันจะไหม้เลย
โอเคจัดการให้
เดี๋ยวเกิดทักไลน์
อุ้ย
ไลน์เดิมผมหาไม่เจอ โทรศัพท์ผมเปลี่ยน
นั่นไลน์ที่ไหม
เช่อะชื่อเช่อะลองทักเข้าไปใหม่
<laughs> โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนะ
เดี๋ยวจะให้แล้วเสร็จแล้วให้ไลน์มาไง
ไปไหนต่อเนี่ย
ไปยโสไปดูบั้งไฟ
คาด belt ก่อน
เนี่ย
belt belt belt
โอ้เบลเบล
ลืมคาเบลหรือเปล่าคะ
ไม่ลืมนี่มีเบลนี่เบลนี่
คาดเข็มขัดก่อน ไม่ได้กางเกงหลวมนะ
พันคอไว้เลย พันคอไว้มันเสียบ
พาดประหลักไหม
เสียบไหมนะเสียบหน้าอึ่งไว้กัน
ก่อนจะได้ขี่เป็น
นี่เรามาดูนะครับอึ่งขับคาริเบียน
เก่งอยู่ยังดีมากอยู่
สารคดีไก่
สารคดีอึ่งขับคาริเบียนนะครับตอนนี้อึ่งกำลังจะขับคาริเบียนนะครับนี่เข้าเกียร์เกียร์เกียร์ธรรมดาด้วยนะเมื่อก่อนขี่เกียร์ออโต้ไง
สารคดีไก่
ได้เกือบแล้ว
พอเอาขายรถไปแล้ว
นะ
เขาไม่มีปัญญาใส่ไถ่คืนได้เขาต้องขับธรรมดาต่อไป
ไม่ใช่ ตอนแรกมันก็เป็นเกียร์นี้แต่แรกอยู่แล้ว
น่ารักไหม ตัวนี้คือหนู
แต่ว่ามันมีช่วงหนึ่ง
ก็หาตังมาซื้อคืนหาตังมา
ที่ได้ใช้เกียร์ออโต้คาริเบียนเกียร์ออโต้เครื่อง สาม เอส
แล้วไง
แล้วมันก็
ซื้อมาหกหมื่น
ไปเรียนแต่ปุ๊บกลับมา
ซื้อมาหกหมื่นขายไปแสนห้าโคตรดีใจเลย
ได้
ขายไปแสนห้านะ ซื้อมาหกหมื่น ซ่อมไปเกือบสามแสนน่ะ
จะไปหาทุเรียนกินก่อนไหม หรือกลับบ้านเลย
ไม่ใส่เกียร์โฟร์ไม่บอกว่าทำไมรถมันดึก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 ตัว
เออวันนี้เธอถอดเคโฟถอดโฟหรือยัง
หมดแล้วเนี่ย
ปลดแล้วใช่ไหม
มันไม่มีขึ้น
เดี๋ยวสวิตช์สวิตช์วินไว้ไหนไว้นี่เหรอ
จะไปหาทุเรียนกินไหมหรือกลับบ้านเลย
นะหรือคือไหนอ่ะหรือภาษาอังกฤษอ่ะ
สวิตช์ตรงนี้ไม่ได้ใกล้แอร์ใกล้แอร์
ไม่ได้ฟัง
หรือภาษาอังกฤษอ่ะ
มันมีขายที่ไหนแล้ว
ไม่รู้วัดกระดานจะตั้งอย่างเยอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วปกติซื้อที่ไหนที่เธอซื้อกันอ่ะ
วัดกระดาน
ใช่
กี่โมงแล้วนะนี่มันเพิ่งเที่ยงเอง
งั้นกลับบ้าน
ไปดูเผื่อมันตั้งนะ
เพื่ออะไรเมื่อกี้ถามว่าไปไม่ไปเออ
ยังยังไม่ตั้งหรอก เที่ยงอ่ะ
ตั้งยัง
อย่างนี่บ่ายบ่ายโมงบ่ายโมงห้าสิบแปดยังไม่ยังไม่ยังไม่ตั้ง
อาทิตย์หน้านะอาทิตย์หน้ารู้สึกเดี๋ยวนี้เดี๋ยวอันนี้เอาไปลงเลยเนี่ยจะได้บอกเขา
เร็ว
อืม
อาทิตย์หน้าเดี๋ยวไปเที่ยวป่านะเดี๋ยวจะเอาคันนี้ไปลองแต่นี้ที่เอามาคือมาลองวินเอ้ย ไม่ใช่ลองวินมาลองมาลองเบรก
ลองวินวินไหนอะ
เดี๋ยวจะดูว่า เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนเกียร์ slow อีกลูกหนึ่งเพราะว่าเกียร์ slow เนี่ย เรารู้สึกว่าอัตราทดมันเพี้ยนๆหน่อยแล้วก็มีเกียร์ slow แต่งอีกลูกหนึ่ง เปลี่ยนเกียร์ slow แล้วก็ เดี๋ยวทำสายคลัตช์นิ่มหน่อยสายคลัตช์แข็งไปนิดนึงใช่ไหม
ไม่รู้มันแข็งคือยังไงก็ก็ฝืดอยู่
เร่งไปเลยกลับรถกลับลา เรา ทำทำเกียร์ slow อะไรวะลืมเลยว่าต้องซื้ออะไรมั่งเนี่ย ทำเกียร์ slow แล้วก็ ทำสายคลัตช์เออ นี่ไงดูผ่านกระจกดูผ่านกระจกดูด้านหลังไหมเห็นด้านหลังไหม เฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปหาร้านสติ๊กเกอร์เลยมุกไปหาร้านสติ๊กเกอร์เลยไหม
ใช่
จะมีอารมณ์คุยเขาเปล่าไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวไปคุยเขาหน่อย
จะคุยเวลาคือจะคุยดิเธอจะไม่คุย
ก็คุยก็ได้ ไปตัดสติ๊กเกอร์เลยเพราะต้องตัดสติ๊กเกอร์แจก หมดแล้วล็อตเก่าหมดแล้วจะเขียนว่าไง ดับเบิลยู เอ็น เอ็ม หรือว่ากินหรือเที่ยวหรือไง
กินหรือเที่ยวอย่างเดียวแหละ
กินหรือเที่ยวอย่างเดียว
กินหรือเที่ยวแล้ว ดับเบิลยู เอ็น เอ็ม มันแปะได้ ดับเบิลยู เอ็น เอ็ม เป็นพวงกุญแจ
ไม่ก็แล้วไม่มีเฟซมีไลน์อะไรอยู่นั่นเหรอ จัดวางอยู่นั่นเหรอหรือไง มันต้องมีกี่ช่องทางอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เราทำแค่สองช่องทาง คือ YouTube กับ Facebook คนละชื่อกันเลย เดี๋ยวรอ YouTube ผู้ติดตามสักหมื่นก่อน เดี๋ยวค่อยสร้างเพจกินหรือเที่ยว เพราะตอนนี้ทำเพจขายอะไรอย่างเดียว ก็ไม่ค่อยได้เข้าไปเอ้ย ต้องตัดกันเอง ไม่ค่อยได้เข้าไปแล้ว เดี๋ยวทำเพจ Facebook กินหรือเที่ยวเพิ่มขึ้นมาตอนยอด ก็ครบหนึ่งหมื่น
วิ่งดีขึ้นไหม
ดี มันวิ่งดีแต่แรกอยู่แล้ว แต่แค่มันไม่แรง
ตกลงแรงนี่ต้องดีไหม หรือดีต้องแรง
มันไม่ได้สั่นสายหรืออะไรใดๆ มันก็นิ่งนิ่มแอร์เย็นฟังเพลงเพราะ แต่เวลาไปต่างจังหวัดเนี้ย มัน ถ้าไปกับแก๊งคาริเบียนมันก็ได้อยู่อะถ้าไปกับแก๊งอื่นมันช้าไปเยอะเลย
ช้านี่เท่าไหร่
ช้านี่คือ เก้าหกเก้าเจ็ด
ไม่เร็วอ่ะ
ปกติที่ขับเครื่องสามเอสอันนั้นอะ เหยียบร้อยยี่ชิวมาก
เมื่อเช้าไปลองรถลูกค้าก็ร้อยยี่
อืมแล้วทำไมรถเราอะ
มีคลิปอยู่เหมือนกันไม่รู้เจ๊ถ่ายคลิปเครื่องอะไรไม่รู้ ตัดต่อช้ากองถ่ายตัดต่อช้า
ลองถ่ายเลย
เดี๋ยวเราจะไปลองน่าจะต้องเตรียมรองเท้าบูทไปแล้วก็ น่าจะน่าจะล่างลากวินกันสักนิดนึงอ่ะ ไปป่า มีคาริเบียนล้วนๆเลยรู้สึกจะ เจ็ดหรือแปดคันนะโดยประมาณนะ ไม่รู้สีแดงจะมีกี่คัน เดี๋ยวชาร์จวงชาร์จวอลใส่ให้เรียบร้อย สายชงสายชาร์จเยอะๆเพลงไม่เปิดเหรอเปิดไม่ติดเหรอ
น่าจะเปิดอยู่มั้ง
เดี๋ยวไปคุยตามติ๊กเกอร์ก่อนนะมึงนะ โอ้โหดูควันเนี่ย เผาจริงเผาจัง